สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอน สวัสดีตอนเกือบจะเที่ยงนะครับผม <coughs> มื้อนี้เรามีนัดซ้อมเต้นช่วงเที่ยงนะครับ ซ้อมเต้นช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่ายโมงจะเป็นซ้อมลำเรื่องนะครับผม
เอ้า บ่เห็นสาลีบ่ คือบ่เปิดประตูเข้าไปเอิ้นมันแหน่บักหลานบ่ตื่น
จักย่างไปบ่ทันฮอด
ซุมื้อข้อยปลุกมันเดะ
เออบ่ตื่นก็ให้นอนอยู่หั้นล่ะ เมื่อคืนนี้เราเมือตอนใดวะ
เกือบตีสองพู้นเดะ
เกือบตีสองเนาะ
แม่น
เมื่อคืนนี้ยังบ่ทันเลิกเลย ฝนตก
ไฟดับ
ไฟดับฝนตก ซ้อมต่อบ่ได้ก็เลย
ไฟดับแล้วมันมืดมันเลยไปฮอดเรือนพี่อ้ายแบบมืดน่ากลัวแรงแล้วฟ้าร้องเอ้า
แยกย้าย สภาพ
ยุงแบบหลาย
พี่อ้ายมาตอนใดบัด
ตีสี่
สิบ่นั่งท่ากูจูดอยู่หั้นติ
ก็นั่งอยู่หั้นล่ะ
งึดหลาย
มื้อเช้านี้พากันไปตลาดสวยหลาย จนปานนี้บ่มาได้กินฮอดข้าวงาย
โอ้โห ดนตรีลิขสิทธิ์ขึ้นแล้ว สต็อปก่อน เบิ่งครับผม แผนกเวที อื้อหือ อาหารเช้าตอนเที่ยงของวันนี้ อาหารมื้อแรกครับพี่น้องครับ ข้าวมันไก่ซื้อมา อยู่หน้า ซี เจ ครับ เอาหน่อไม้มาแกงบ่พ่อ
แต่งตัวเท่แล้วใส่เกิบผ้าใบใส่เสื้อยัดใน แขนแขน
สภาพ <laughs> สภาพ
อย่ามาหัว
ก็สินอนคักโพด
มันนอน
นอนคือจั่งบ่เคยนอนนี่ล่ะ
ออกแล้วน้ำเปล่าไปอาบน้ำเปล่าไปกินของแล้วให้กูอาบน้ำทันก่อนบ่มัน
เอ้า หมาตัวนี้คือเป็นแนวนี้มันถูกสีบ่
แม่นมันไปเล่น
ผู้ใดไปเฮ็ดมันเปิดไป
ลมพัดสีใส่มันเมื่อคืนนี่
บิ๊กซี่ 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 เฮ้ยตุ้ยเลยว่ะ
ของแม่มันบ่นี่
แม่น
นอนแม่มึงจะนอนฉันนอนแม่
ด่าเจ้าของเหรอ
กูตื่นขึ้นมาแล้วได้รอบหนึ่งมันสิบโมงกูก็เลยไปนอนต่อ สิบโมงมึงก็ยังนอนต่ออยู่บ่แบม จำบ่ได้ดอกแม่มันยาก
เออพอดีน้ำซุป น้ำซุปรสนี้พอดี
ลางมื้อมันจางเนาะ
บ่บางร้านต้มเค็มเค็ม
อืม
ว่ามันซดเกลือเอาโลด น้ำซุปมัน
กินข้าวเด้อพี่เหมียว
เขาต้มนัวนัวส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอแล้ว
จ้า
แล้วก็ เน้นหอม
แต่บางร้านก็เหมือน หอมซื่อซื่อบ่มีรสชาติ
ช่วงนี้เพิ่น เริ่มจะเฮ็ดเวทีใหม่แล้วนะครับ บัดนี้ก็สิถ่ายติดเวทีบ่บ่ได้แล้วเดะบาดนี้
อุ้ยเมื่อคืนนี้ลมพัดสากก็พยายาม มันลมแรงเกิน
อืม ลมแรง วือวือมาคราวหนึ่งฝนตกมาแบบแรง
นั่งอยู่หน้าบ้านพอคราวมีผู้ชายคนหนึ่งย่างผ่านหน้าบ้าน ย้านว่าซั้น ย้านเขาแวะเข้ามา
มันเขาว่าผีบ่น้อมืดมืด
อือ ให้มันย้านข้อยแหน่ <laughs>
พี่เหมียวกินข้าวครับ
ได้ยินบ่บุ
ยินอยู่
เวรเลาติมื้อนี้ เอ้าวันหยัง
มื้อนี้วันอังคาร พู้นน่ะห้องดนตรีเขาซ้อมบึ้มบึ้มล่ะ ทันได้ไปซ้อมนำเขาเลย
ตอนเก้าโมงเนาะ บ่ทันได้มื้นขี้หูขี้ตาอยู่ ตื่นอยู่แต่บ่ลุกย้านพี่อ้ายตื่นนำ
ไอ้เบียร์เลาคือตื่นแต่เช้าแท้
Energy เลาหลายเนาะ คือผัวเลา
เบิดแล้วบ่หนอน เบิดแล้วแม่นบ่
เฮ้ยอะ มันบอกได้เหมือนเลย
หนอนขน ตายเบิดล่ะ
อืม
เอ้ามันคือเป็นหยังมันคือตาย
ฝนตก นอนแบบนี้มันอยู่นำฝนบ่ได้
บ่ ว่าอยู่อยู่เรือนก็บ่เห็น มาทีแรกมีบักหลายหนึ่ง
อืม
มีนำต้นขี้เหล็ก
ถ้าเข้าหน้าฝนแล้วมันจะหายหมด ที่หน้าเกิดใหม่ตามธรรมชาติ
ใครอยู่มื้อนี้บ่แดด ขอแบบนี้เบิดมื้อ
แล้วก็ขออากาศแบบนี้นำเด้อย่าเอาเด้
มาเด้อกินข้าว
ข่าวสิลง
เสื้อติไปถอดไว้ไสวะ เสื้อแขนยาวซื้อมาใหม่น่ะ
เมื่อวานข้อยบ่เห็นเจ้าถือออกมาจากห้องซ้อมรำเด้
บ่ใส่เมือบ้านแล้วแต่ว่าบ่ได้ใส่มา แต่ว่าบ่เห็นอยู่บ้านบ่เห็นนะ มันเอาไว้ไสวะ ในกะตาเสื้อผ้าหรือเปล่า ทันได้หาเบิ่งคักอยู่ แต่ว่าสิใส่มาล่ะทีแรก
บ่แม่นพาดไว้ในราวลมพัดหนีแล้วบ่ไอ้เปี๊ยก
บ่ดอก พ่อกินข้าวเด้อครับ
ค่ะ โอ๊ยอยากกินผักได้เด้อยากกินบักถั่วได้
บด ซื้อเครื่องปั่นมา
โอ้
นั่นเด้ ไก่ก็กินได้อยู่เป็นหยังสิกินบักถั่วบ่ได้
มันบ่คือกันเดะ
ไก่ก็ไก่ทอด
ไก่นี่มัน เนื้อมันยังมีแบบหม้องฉีกฉีกจั่งซี้เดะบักถั่วมันแข็งแรงกัดเข้าไปแล้วมันรู้สึกแบบอู้ยเจ็บแต่ว่าจั่งซี้เลยแหม
ต้มเท่านั้นแหล้ว ต้มให้มันอ่อนอ่อนแล้วก็มากิน
ได้หยังกิน
เอาละครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ